สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูกบ Finz English นะคะกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการใช้ used to นะคะ ซึ่งมีความหมายว่าเคย เราจะมาดูกันว่าเราจะใช้ used to นี้กับสถานการณ์ใดบ้าง ใช้ตอนไหน แล้วก็เราจะแต่งประโยคอย่างไรนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ เราจะใช้ used to ได้ตอนไหน ใช้กับเหตุการณ์ไหนได้บ้าง เรามาดูกันนะคะ เราใช้ used to กล่าวถึงการกระทำหรือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้น หรือเคยทำในอดีต แต่ว่าปัจจุบันไม่ทำหรือไม่เกิดขึ้นแล้ว พูดง่ายๆก็คือสิ่งนั้นหรือเหตุการณ์นั้น เราอาจจะเคยทำเป็นประจำ หรือเหตุการณ์นั้นเคยเกิดขึ้น แต่ตอนนี้เลิกทำไปแล้ว ไม่เกิดขึ้นแล้ว กลายเป็นแค่อดีตนะคะ วิธีใช้ข้อที่2นะคะ เราใช้ used to กล่าวถึงความจริงในอดีต แต่ว่าในปัจจุบันไม่เป็นเช่นนั้นแล้ว เราจะเรียงประโยคดังนี้นะคะ ส่วนแรกเลยก็คือ subject หรือประธานของประโยคนะ ตามด้วย used to ซึ่ง used to จะอยู่ในรูปอดีตก็คือเติม ed นะ แต่เราจะเห็นว่าเติมแค่ d ใช่ไหมคะ เนื่องจากว่าคำว่า use ลงท้ายด้วย e อยู่แล้ว เราก็เติมแค่ d นะคะ เป็นกริยาที่อยู่ในรูปอดีต เนื่องจากว่าใช้พูดถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต เพราะฉะนั้นเราจึงใช้ used to ในรูปอดีตนะคะ ตามด้วย infinitive หรือกริยาที่อยู่ในรูป infinitive นั่นเอง กริยาที่อยู่ในรูป infinitive ครูได้เคยอธิบายไปแล้วในคลิปก่อนๆนะคะ แต่เพื่อเป็นการทบทวนครูก็จะอธิบายอีกรอบนึงนะคะ infinitive ก็คือกริยารูปปกติที่ไม่ผันไม่เติมนะคะ ไม่ผันก็คือไม่ผันไปตามประธาน ไม่ผันเป็นช่อง2ช่อง3 ไม่เติมก็คือไม่เติม ing ไม่เติม s เติม es ไม่เติม ed ไม่เติมอะไรเลย เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ อย่างเช่นคำว่า be นะคะ กริยา be ยังไม่มีการผันเป็น is เป็น am เป็น are เป็น was เป็น were เป็น been Have ถ้าผันไปแล้วก็จะกลายเป็น has เป็น had นะคะ ถ้ามีการเติมเช่นเติม ing ก็จะเป็น having Do รูปนี้ถือว่าเป็น infinitive นะคะ ยังไม่มีการผันใช่ไหมคะ ไม่ได้ผันเป็น does เป็น did เป็น done หรือไม่มีการเติม ing เป็น doing นะคะ Go ก็เป็น infinitive ถ้ามีการผันก็จะกลายเป็น went เป็น gone หรือมีการเติม ing ก็จะเป็น going Drink ก็ให้อยู่ในรูป drink แบบนี้นะคะ ไม่ต้องผันเป็น drank เป็น drunk ไม่ต้องเติม ing เป็น drinking นะคะ Walk รูปนี้ก็ถือว่าเป็น infinitive นะคะ ไม่มีการเติม ed ไม่มีการเติม ing ไม่มีการเติม s คราวนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ ที่ใช้ used to ซึ่งมีความหมายว่าเคย ใช้เล่าถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้น หรือเคยกระทำในอดีต โดยเฉพาะสิ่งที่เราทำเป็นประจำทำบ่อยๆ ในอดีต แต่ว่าตอนนี้ไม่ทำแล้วไม่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ในภาพนี้ให้รูปเด็กผู้ชายมาหนึ่งคน แสดงว่าเราจะเล่าว่าเด็กชายคนนี้เคยเล่นแบดมินตันนะคะ แต่ปัจจุบันไม่เล่นแล้ว เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ I used to play badminton a lot, but I don't play very often now. หมายความว่า ฉันเคยเล่นแบดมินตันบ่อย แต่ว่าฉันไม่ค่อยได้เล่นแล้วตอนนี้ I เป็นประธาน used to มีความหมายว่าเคย play จะไม่มีการเติมอะไรทั้งสิ้นนะคะ เป็น play จะเห็นได้ว่าใช้กับเหตุการณ์ที่เคยทำในอดีต แต่ตอนนี้ไม่ทำแบบนั้นแล้ว เราถึงจะใช้ used to นะคะ ตัวอย่างต่อไปค่ะ เรามาดูภาพนี้เป็นภาพของกรุงเทพมหานครนะคะ แล้วก็เปรียบเทียบกับปัจจุบันสถานที่สำคัญในจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ ตัวอย่างประโยคนี้บอกว่า Kate used to live in Bangkok. Now she lives in Ayutthaya. หมายความว่าเกตเคยอาศัยอยู่ในกรุงเทพ แต่ว่าปัจจุบันนี้เธออาศัยอยู่ในอยุธยา นี่คือตัวอย่างการใช้ used to อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างต่อไปเป็นรูปเด็กผู้หญิง รูปขาวดำนะคะ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต ลักษณะจะเป็นเด็กผู้หญิงที่ก้มหน้าก้มตา ขี้อาย ไม่กล้าสบตาคนนะคะ เปรียบเทียบกับปัจจุบัน ปัจจุบันนี้เป็นยังไงคะ เป็นผู้หญิงที่มีสายตามุ่งมั่นนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองขึ้นมา แสดงว่าความเขินอายเนี่ยเป็นสิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเท่านั้น แต่ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้ว เราก็สามารถใช้ used to ได้เหมือนกัน เรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลยนะคะ ประโยคบอกว่า She used to be shy, but now she isn't. เธอเคยขี้อาย แต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่เป็นเช่นนั้นแล้ว แสดงว่าปัจจุบันนี้มีความมั่นใจแล้วไม่อายเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ จากที่เราดูตัวอย่างกันเมื่อสักครู่นี้ เป็นแค่ประโยคบอกเล่านะคะ พูดถึงสิ่งที่เคยทำหรือเคยเกิดขึ้นในอดีต คราวนี้เรามาดูกันว่า ถ้าเราจะแต่งประโยคเป็นประโยคปฏิเสธและประโยคคำถาม เราจะทำยังไง ประโยคปฏิเสธนะคะ ในเมื่อมันเป็นประโยคปฏิเสธก็จะต้องมีคำว่าไม่ ในประโยคภาษาอังกฤษนั้น ปฏิเสธและคำถามจะต้องมีกริยาช่วยนะคะ มาช่วยในการแต่งประโยคทุกครั้ง เพราะฉะนั้นโครงสร้างประโยคนี้เราจะใช้ verb to do ที่อยู่ในรูปอดีตนะคะมาช่วย เนื่องจากว่าเคยนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต เป็นเหตุการณ์ในอดีต เพราะฉะนั้นกริยาช่วยที่มาช่วยก็จะอยู่ในรูปอดีตเช่นกันก็คือคำว่า did นะคะ บวกกับคำว่า not ซึ่งแปลว่าไม่ แล้วเราก็จะนิยมย่อเป็น didn't เรามาดูว่าประโยคนั้นจะประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ ขึ้นต้นประโยคด้วย subject หรือประธานของประโยค ตามด้วย didn't แล้วก็ used to เราจะสังเกตเห็นว่า used to นั้นเปลี่ยนไปแล้ว ไม่มีการเติม ed เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องทำให้ used to ตัวเนี้ยอยู่ในรูปอดีตอีกต่อไปแล้ว เนื่องจากว่าเรามีคำว่า did มาช่วยแสดงความเป็นอดีตแล้ว เราเห็น did เราก็รู้แล้วว่าเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในอดีตใช่ไหมคะ แล้วก็เราก็จะใช้ infinitive เช่นเดิมนะคะ ต่อไปประโยคคำถาม ประโยคคำถามก็จำเป็นต้องมีกริยาช่วยในการแต่งประโยคคำถามเช่นกัน เราก็ยังคงใช้ did อยู่นะคะ เพื่อแสดงความเป็นอดีต เพราะฉะนั้นประโยคคำถามเราจะสลับเอา did มาอยู่หน้าประธานของประโยคนะคะ ก็จะขึ้นต้นประโยคด้วย did ตามด้วย subject หรือประธาน แล้วก็ used to ไม่จำเป็นต้องทำให้อยู่ในรูปอดีตแล้ว เนื่องจากมีคำว่า did แสดงความเป็นอดีตแล้วนะคะ ตามด้วยกริยาอยู่ในรูป infinitive เรามาดูตัวอย่างประโยคนะคะ ตัวอย่างประโยคแรกเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ I didn't used to drink coffee in the morning หมายความว่าฉันไม่เคยดื่มกาแฟในตอนเช้า แสดงว่าปัจจุบันนี้เราดื่มใช่ไหมคะ เพราะว่า used to ใช้กับสิ่งที่เคยทำในอดีต แต่ว่าปัจจุบันไม่ทำแล้ว เคยเกิดขึ้นในอดีต แต่ว่าปัจจุบันไม่เกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้น I didn't used to drink coffee in the morning ก็หมายถึง ฉันไม่เคยดื่มกาแฟในตอนเช้า แต่ตอนนี้ดื่มแล้ว มาดูโครงสร้างประโยคกันนะคะ I เป็นประธาน didn't ใส่เข้ามาเพื่อให้เป็นประโยคปฏิเสธ แล้วก็ตามด้วย used to แล้วก็กริยา drink อยู่ในรูป infinitive คือไม่เติมไม่ผันนะ ตัวอย่างต่อไปเป็นตัวอย่างประโยคคำถาม ประโยคคำถามตัวนี้เราจะเพิ่ม where เข้ามา เนื่องจากว่าเราต้องการข้อมูลเพิ่มเติมคือว่าที่ไหนนะคะ แต่ถ้าประโยคคำถามนั้นเป็นแค่คำถามที่ต้องการรู้แค่ว่าใช่หรือไม่ใช่ หรือที่เรียกว่า yes no question เราก็ขึ้นต้นประโยคด้วย did ได้เลยนะคะ แต่ตัวอย่างนี้จะต้องการข้อมูลว่าที่ไหนนะคะ เรามาดูนะคะ Where did you used to live หมายความว่าคุณเคยอาศัยอยู่ที่ไหนนะคะ แสดงว่าคนถามนั้นต้องการจะรู้ว่าก่อนที่เรามาอยู่ในที่ปัจจุบันเนี้ย ในอดีตเราเคยอยู่ที่ไหนมาก่อน อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ แค่ 2 ตัวอย่างสำหรับประโยคปฏิเสธและก็ประโยคคำถาม ลองมาฝึกทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะว่าน้องๆเข้าใจกันมากแค่ไหนนะคะ ครูกำหนดคำว่าเคยมาให้ แสดงว่าประโยคนี้ครูจะให้น้องๆฝึกแต่งประโยคเกี่ยวกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นหรือเคยทำในอดีตนะคะ มีภาพเด็กผู้ชายคนหนึ่งชื่อโป๊ปและกำหนดกริยาว่า walk ให้ประโยคมาแต่เป็นประโยคที่ไม่สมบูรณ์ แสดงว่าเอาคำกริยาที่ครูกำหนดให้นี้มาเติมประโยคให้สมบูรณ์ เรามาดูก่อนนะคะว่าประโยคให้มานั้นว่ายังไงบ้าง Bob to school when he was a student แสดงว่าครูจะให้เราแต่งว่าโป๊ปเคยเดิน เพราะ walk มีความหมายว่าเดินใช่ไหมคะ โป๊ปเคยเดินไปโรงเรียน ตอนที่เขาเป็นเด็กนักเรียน ตอนที่เขาเป็นเด็กนักเรียนเขาเคยเดินไปโรงเรียน ปัจจุบันนี้ไม่เดินไปแล้ว น้องๆลองแต่งดูนะคะ Bob used to ซึ่งแปลว่าเคยใช่ไหมคะ มีประธานมาให้แล้วคือ Bob แล้วก็ตามด้วย used to ตามด้วยกริยา walk เรามาดูก่อนนะคะว่า ถูกหรือยังประโยคนี้นะคะ ประธานคือ Bob used to มีความหมายว่าเคย แล้วก็ walk อยู่ในรูป infinitive หรือยังคะ อย่าลืมว่าโครงสร้างของการใช้ used to ก็คือ subject ตามด้วย used to แล้วก็ตามด้วยกริยาที่อยู่ในรูป infinitive infinitive คือกริยาที่ไม่ผันไม่เติม แต่คำว่า walk ในข้อนี้ที่เราเพิ่งเติมเมื่อกี้เป็นไงคะ มีการเติม ed ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้ไม่ถูกนะคะ เราลองมาทำใหม่นะคะ ใส่ used to มา ตามด้วยคำว่า walk เรามาดูซิคราวนี้ถูกหรือยัง used to walk ไม่เติมอะไรเลย แสดงว่าประโยคนี้ถูกต้องนะคะ ก็จะได้ประโยคที่ถูกต้องว่า Bob used to walk to school when he was a student. ข้อต่อไปครูกำหนดเงื่อนไขว่าเคยนะคะ มีรูป bank หรือธนาคารนั่นเอง ธนาคารก็ต้องมีเงิน มีสาวสวยคนหนึ่งนะคะ ชื่อมะลิ แล้วก็กำหนดคำกริยามาให้ว่า work ซึ่งมีความหมายว่าทำงาน ครูให้ประโยคมาว่ามะลิ in a bank หมายความว่ามะลิจุดๆในธนาคาร แสดงว่าครูให้เติมคำว่า work ลงไปใช่ไหมคะมะลิเคยทำงานในธนาคาร เรามาลองแต่งประโยคดูเลยนะคะ Used to working ดูนะคะมะลิเป็นประธาน used to มีความหมายว่าเคย working เป็นคำกริยา อยู่ในรูป infinitive หรือยัง ยังไม่ใช่ เนื่องจากว่าเติม ing infinitive ต้องไม่เติมและไม่ผันใช่ไหมคะ ประโยคนี้ไม่ถูกนะคะ เราลองทำใหม่นะคะมะลิ used to work in a bank มะลิเป็นประธาน used to เคย work อยู่ในรูป infinitive แล้ว เพราะว่าไม่มีการเติมการผันอะไรเลย แสดงว่าประโยคนี้ถูกต้อง ก็จะได้ประโยคที่ถูกต้องนะคะว่า Mali used to work in a bank มะลิเคยทำงานในธนาคาร แสดงว่าตอนนี้มะลิไม่ได้ทำงานธนาคารแล้วใช่ไหมคะ ข้อต่อไปครูกำหนดเงื่อนไขว่าไม่เคย แสดงว่าเราจะฝึกแต่งประโยคปฏิเสธนะคะเกี่ยวกับสิ่งที่ไม่เคยทำในอดีต แสดงว่าตอนนี้ทำใช่ไหมคะ สำหรับข้อนี้ครูจะไม่มีประโยคมาให้แล้วนะคะ ให้น้องๆลองฝึกแต่งดูนะคะ โดยกำหนดประธานมาให้ว่านะคะ I ก็คือเด็กผู้ชายคนนี้ แล้วก็กำหนดกริยามาให้ว่า like ก็จะให้น้องๆแต่งประโยคว่า ฉัน ไม่เคยชอบ หล่อน ให้แต่งเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ เราจะขึ้นต้นประโยคว่า I ไม่เคย ก็ didn't ใส่ didn't เข้ามาเพื่อแสดงความปฏิเสธนะคะ used to used to นี้จะ เป็นไงคะ ไม่เติม ed เพราะว่าเรามี didn't มาแสดงความเป็นอดีตเรียบร้อยแล้ว ตามด้วยคำว่า like her ก็จะได้ประโยคว่า I didn't used to like her ฉันไม่เคยชอบเธอ แสดงว่าตอนนี้ชอบแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าเราใช้ used to พูดถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตเท่านั้น แต่ปัจจุบันไม่เป็นเช่นนั้นแล้วนะคะ ข้อต่อไปไม่เคย เป็นภาพผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังตื่นนอนบิดขี้เกียจนะคะ กำหนดคำว่า she มาให้ แล้วก็ get up แปลว่าตื่นนอน early แต่เช้าหรือเร็ว เพราะฉะนั้น สำหรับข้อนี้ครูจะให้น้องๆลองฝึกแต่งประโยคว่า หล่อนไม่เคยตื่นนอนแต่เช้า เป็นแค่เรื่องในอดีตนะคะ แสดงว่าปัจจุบัน ไม่เป็นแบบนี้แล้ว ปัจจุบันตื่นนอนแต่เช้าแล้วนะคะ ลองแต่งประโยคเลยนะคะ She เป็นประธาน didn't ใส่เข้ามาเพื่อแสดงความปฏิเสธ used to เคย get up เป็นกริยาที่อยู่ในรูป infinitive ไม่มีการผันการเติมอะไรเลย early แต่เช้า ก็จะได้ประโยคเต็มๆว่า She didn't used to get up early. เธอไม่เคยตื่นนอนแต่เช้า เสร็จไปอีกแล้วหนึ่งประโยคนะคะ ประโยคต่อไปกำหนดมาให้ว่า เคยไหม แสดงว่าประโยคนี้เราจะฝึกแต่งประโยคคำถามกันนะคะ รูปเด็กผู้ชายกำลังนั่งดูทีวีนะคะ เป็นการ์ตูนนะคะ ดูการ์ตูน กำหนดคำว่า you มาให้ แล้วก็ watch cartoon ดูการ์ตูน ประโยคนี้ครูจะให้น้องๆฝึกแต่งประโยคว่า คุณเคยดูการ์ตูนไหม ลองฝึกกันเลยนะคะ เราจะขึ้นต้นประโยคด้วย did เนื่องจากว่าเป็นประโยคคำถามยังต้องการกริยาช่วยนะคะ ประโยคคำถามนั้น กริยาช่วยจะขึ้นมาอยู่หน้าประธานนะคะ ตามด้วยประธาน you used to watch cartoon on TV เติมคำว่า on TV เข้ามานะคะว่าดูการ์ตูนในทีวีนะก็จะได้ประโยคคำถามเต็มๆว่า Did you used to watch cartoon on TV? คุณเคยดูการ์ตูนในทีวีไหม ข้อต่อไปนะคะกำหนดมาให้ว่าเคยไหมเป็นประโยคคำถามเช่นเคยนะคะ มีภาพเด็กผู้ชายถือไอศครีม ประธาน you กริยาที่กำหนดให้คือ eat ice cream เราลองแต่งประโยคเลยนะคะ ครูจะให้เราถามว่า คุณเคยทานไอศครีมไหมตอนที่คุณเป็นเด็ก ก็จะได้ว่า did you used to เคย กริยาคือ eat ice cream when you were a child ตอนที่คุณเป็นเด็ก ก็จะได้ประโยคเต็มๆว่า Did you used to eat ice cream when you were a child? คุณเคยทานไอศครีมไหมตอนที่คุณเป็นเด็ก จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆ หรือผู้ชมทุกท่านนะคะที่ชมคลิปนะคะ อย่าลืมกลับไปฝึกฝนเพิ่มเติมกันด้วยนะคะ ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถดูหลายๆครั้งได้ แล้วก็สามารถไปฝึกฝนเพิ่มเติมได้นะคะ ในเรื่องของการใช้ used to ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ